จงแถลงไขว่าไปมัทรีเอ้ย
หม่อมฉันฝันร้ายเพคะเสด็จพี่
ไม่ตวงไม่ตวง
หม่อมฉันฝันร้ายเพคะเสด็จพี่
ฝันว่าประการใดหรือมัทรีเอ้ย
ฝันว่ามีตา ชายร่างกำยำเพคะ พังประตูเข้ามาเพคะเสด็จพี่ เข้ามาตัดแขนตัดขาหม่อมฉันเพคะ ควักดวงตาของหม่อมฉันเพคะ แล้วใช้มีดกรีดพระอุระของหม่อมฉันเพคะ
โอ้ แล้วยังไงต่อ
ควักดวงใจของหม่อมฉันไปเพคะเสด็จพี่
พระเวสสันดรพอได้ฟังเช่นนั้น พระองค์ก็ทราบดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยพระญาณของพระองค์จึงทราบว่าในวันพรุ่งนี้ พระองค์จะได้บำเพ็ญปิยบุตรทาน แต่ถ้าพระองค์จะเล่าตามความเป็นจริงนั้นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ชายเนี่ย ความจริงทุกอย่างอย่าเที่ยวเล่าให้ผู้หญิงเขาฟัง เพราะผู้หญิงเนี่ยเขารับไม่ค่อยได้ แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความจริงก็ต้องเอาสองหารไว้บ้างนะผู้ชายทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อน้องมาลำบาก ต้องมากินกลางดินกินกลางทรายเนี่ยธาตุทั้งสี่ของพระนางนี่ของน้องเนี่ยมันจึงเกิดการแปรปรวนไม่มีอะไรหรอกน้อง โบราณท่านบอกไว้ว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีพาลูกกลับไปนอนแต่น้องเอ้ยเชื่อพี่เถิด
ขอพระทัยเลย
ไปซะลูกเจริญสุขเจริญสุขนะ และอย่ามาเคาะประตูเรียกทำให้พี่ใจไม่ดี
ไปลูก ไปนอนลูกไปนอน เดี๋ยวแม่ก็จะใจแตกลูก
หันไปทางนู้นสิหันไปทางนู้น
มองแต่พระเวสสันดร
ห่วงอะไรแต่เวสสันดร
หวงเพคะหวง
ลูกกันหา ลูกชาลี
ไม่ส่งให้นะขอไม่
ลูกและเสด็จพ่อ ลูกชาลีลูกเชื่อฟังเสด็จพี่นะเพคะ ลูกอย่ากายาสมเสด็จพ่อนะลูกนะ เฝ้าดูเสด็จพ่อแม่จะต้องไปหาผลไม้รากไม้นะลูก
พระนางสั่งลูก
อย่าเล่นให้สนนะลูก
แล้วก็จูบซ้ายจูบขวา
ลูกจ๋า
ที่แก้มทั้งสองข้างด้วยความรัก
ลูก
อันเกิดจากการที่พระนางฝันร้ายเมื่อคืนนั้น
จ๋า แม่รักลูกลูกจ๋าอย่าซนนะลูก
กระบุงกระบุงกระบุง
อย่าซนนะจ๊ะลูกอย่าซนนะลูก อย่าซนนะลูก
ใครหาบมา
เดี๋ยวแม่ไปนะลูกอย่าซนนะลูก
หาบส่งหน่อยหาบมาส่งหน่อยนะตุ้ม
ลูกจ๋าลูก ลูก ลูกต้องเฝ้าดูเสด็จพ่อนะลูก ลูกชาลีลูกกันหา
พระนางละล้าละลัง สั่งลูกเสร็จ
ดูน้องนะลูกนะ
แบกคานหามแบกเสร็จพระนางก็วิ่งกลับมาเอ๊ะแล้วมัทรีจะแบกไหวไหมเนี่ย
ดูน้องนะลูกนะ
หนักเหลือเกิน
เอาออกไหลดีแล้ว
แม่จ๋าอย่าลืมเอาผลหมากรากไม้มาฝากชาลีนะจ๊ะ
จ้าลูกจ้า
เสด็จแม่อย่าลืมเอาของเล่นมาฝากกันหานะจ๊ะ
แม่
ด้วยความรักลูก
จ้าลูก
ไม่ยอมไปวางคานหาบวิ่งกลับไปกอดลูกอีก
ลูก ลูกจ้าลูก
โอ้โหนี่แหละความรักของแม่
ลูก
ดวงใจใครเล่าจะเท่าแม่
ลูก
รักแม่อย่างที่สุด
ลูกดูแลน้องนะลูกนะ
รักลูกอย่างที่สุด
แม่รักลูกลูกดูแลน้องนะลูกนะ
พอแล้วพอแล้วมาดี คนเขาเช็ดน้ำตากันใหญ่แล้ว แล้วเคยไหมเนี่ยในชีวิตเนี้ย
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเพื่อพระเจ้าตากโอ้ยดูเหมือนมากเลยมืออาชีพ โอ้โอ้โอ้นี่ที่ดินนะเนี่ยมาเล่นเองแม่คุณแม่ทุนหัว เราเวสสันดรจะไม่รักยังไง เอา มาดิชูชกนั่งยิ้มหวานทำไม ฝ่ายตาเฒ่าชูชก ตาเฒ่าชูชกนี้ เป็นพวกรูปชั่วตัวดำแต่รู้สึกจะหล่อกว่าเวสสันดรหน่อย รูปชั่วตัวดำแต่เป็นคนโชคดีได้เมียสวยชื่อว่าอมิตดา ตาเฒ่าชูชกนั้นหนาหลงตกอยู่ในอำนาจของนางอมิตดา จึงดั้นด้นมาแต่ที่ไกล มาถึง พระเวสสันดรก็เห็นแต่ไกล อย่าเพิ่งดิไปก่อนถอยหลังไปก่อน ลูกกันหาลูกชาลีมีแขกมานะลูกไปรับเขาหน่อยลูกเอ้ย
ค่ะเสด็จพ่อ
ไปลูกน่ารักลูกพ่อสอนมาดีลูก น่า ตาจ๋า
ตาจ๋ากันหาช่วยถือนะจ๊ะ เดี๋ยวชาลีช่วยถือจ้า
อีตาเฒ่าชูชกเนี่ย มันฉลาดมันต้องตัดไม้ข่มนามมันเห็นกุมารทั้งสองมันก็เลยรีบทำท่าจะเฆี่ยนจะตี กุมารทั้งสองก็ตกใจเพราะว่าเธอเป็น ตระกูลที่สูงไม่เคยมีใครมาทำกับเธอเฉกเช่นนี้ก็รีบตกใจรีบวิ่งจั่นมาหาเสด็จพ่อ ฝ่ายตาเฒ่าชูชกก็ค่อยๆเดินยักแย่ยักยัน แล้วสุดท้ายก็เข้ามาตรงพระพักตร์ของพระเวสสันดร ว่าอะไรหรือพราหมณ์ มาจากไหนหรือ ท่านมาเหนื่อยๆพักนั่งพักซะก่อน สิงโตเอ้ยเอาน้ำมาหน่อยลูก
พ่อไปเอาสิงโตลืมเอามาเลย
เอาสิงโตดีทุกทำจะได้ไม่ตัดค่าตัว ตาพราหมณ์ ท่านมาแต่ที่ไกลนะ
อย่าลืมถ่ายสิงโตสิงโตนะ
ท่านจงเอาน้ำไปดื่มพักผ่อนสักหน่อยเถอะ
ถ่ายรูปสิงโตด้วยนะอย่าลืม
ดีละดีละนั่งพักให้สบายให้หายเหนื่อยซะก่อน ตาเฒ่าชูชกเนี่ย แกเป็นมืออาชีพเพราะตั้งแต่เกิดมาแกก็ขอตะพื้ตะพือขอจนรวยอ่ะ เพราะฉะนั้นมันมีสำนวนอยู่สำนวนหนึ่งที่เขาบอกว่าชักแม่น้ำทั้งห้า ตาเฒ่าชูชกก็เริ่มเลย บอกว่าข้าแต่องค์พระเวสสันดรเจ้า พนมมือดิ หม่อมฉันมาแต่ที่ไกลเพราะได้ยินกิตติศัพท์ว่า พระองค์นั้นเป็นผู้ที่เปี่ยมล้นไปด้วยมหากรุณาธิคุณ แม่น้ำใหญ่ๆในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นคงคายมุนาสินธุมหีแม่น้ำอะไรทั้งหลายแหละก็ไม่เท่ากับน้ำพระทัยของพระองค์ ชูชก อย่าชักแม่น้ำทั้งห้า ท่านต้องการสิ่งใด จงเล่าแถลงไขมาไม่
ไม้ให้ถือไม้ถือยายไม้
ท่านต้องการสิ่งใดไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้า บอกมาถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่เราจะให้ท่านได้เราจะมอบให้แก่ท่าน โดยไม่ ขี้เหนียวไม่ขี้จุเบบีขี้จุตันละ
ขอลูก ทั้งสองปัญหาชาลี
อะไรนะ
ลูกทั้งสองคนเนี่ย
จะเอาลูกเรา เอาไปทำอะไรหรือชูชก
พะยะค่ะ ไปให้มิทดาค่ะให้เมียสวยค่ะ
เอาไปให้เมีย
พะยะค่ะ
เอาไปทำอะไรชูชก เอาไปรับใช้เหรอ
ไปรับใช้พะยะค่ะ
อ๋อ จะขอลูกเราทั้งสอง เอาไปเป็นคนใช้ของ